สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องจิ๋ตเที่ยวกินหน่อยนะครับ วันนี้พอดีเป็นเวลา 5 ทุ่มนะครับ เมืองพัทยาเมืองที่ไม่เคยหลับไหลนะครับ วันนี้ได้เข้ามาทางชายหาดพัทยา กลางก็เดินลองอัปเดตมาให้เพื่อนๆดูครับ นี่ก็ ลงมาจากพัทยากลางนะครับ เดี๋ยวจะลองเลาะชายทะเลให้เพื่อนๆดูนะครับ ปกติแล้วตอนกลางคืน ทั้งรถทั้งคนจะเยอะมากเลยครับเส้นชายหาด คนจะอยู่แทบตลอด24 ชั่วโมงนะครับชายหาดตอนกลางคืนคนจะเยอะกว่าตอนกลางวันนะครับ มีอุโมงค์ไฟสวยๆเลยครับมีอุโมงค์ไฟให้ถ่ายรูปกันสวยๆก็ยังถือว่ายังพอมีคนนะครับ เดี๋ยวจะลงไปถ่ายรูปดูนะครับ เนี่ยหาที่จอดรถดูก่อนครับ นี่จะลองเดินไปเดินเล่นดูนะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวหาที่จอดรถได้แล้วนะครับ ทุกวันนี้มันจอดรถไอ้ ชายทะเลได้นะครับ แต่ก่อนมันจอดไม่ได้นะครับ นี่บรรยากาศอุโมงค์ไฟที่เขาทำจัดไว้ให้ถ่ายรูปนะครับ นี่อยู่โซนพัทยากลางนะครับ จะมีอุโมงค์ไฟสวยๆนะครับ ตรงนี้จะมีอุโมงค์ไฟแบบสวยๆนะครับให้ถ่ายรูปกันนะครับ ใครได้ผ่านมาพัทยากลางก็ลองแวะมาถ่ายรูปดูนะครับ มีอุโมงค์ไฟสวยๆระยิบระยับ ให้ถ่ายรูปกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไฟอุโมงค์ รูปหัวใจนะครับ นี่บรรยากาศ ก็ยังพอมีคนนั่งอยู่บ้างนะครับ ก็ยังมีคนนั่งอยู่ นั่งเล่นอยู่นะครับณเวลา5 ทุ่มก็ยังมีคนนั่งอยู่นะครับ ก็ไม่ถือว่าเงียบเหงาเกินไปนะครับ นี่ก็บรรยากาศชายหาดนะครับ ชายหาดสวยๆเนี่ย สวยมากครับ ใครได้มาก็ลองแวะมาถ่ายรูปดูนะครับ นี่ก็บรรยากาศชายหาดพัทยากลางพัทยาเหนือพัทยาใต้นะครับสามหาดยาวติดกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศประมาณนี้ครับสวยๆสวยมาก ก็ยังมีเด็กๆอะไรกันมาเดินเล่นกันอยู่เยอะอยู่นะครับ พอดีวันนี้ได้ขับรถผ่านมาทางนี้ก็เลยลองอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ บรรยากาศประมาณนี้ครับ สวยครับ ไอ้ตรงนี้ อยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลพัทยาบีชนะครับเซ็นทรัลอยู่ตรงนู้น ใครได้มาแถวนี้ก็ลองแวะถ่ายรูปดูนะครับสวยๆถ่ายไฟกับไฟอุโมงค์สวยๆนะครับ นี่ก็บรรยากาศด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศเลาะๆไป ถ้าเข้า walking ได้จะแวะเข้า walking ไปถ่ายใน walking street ถนนคนเดินที่ แต่ก่อนมันเข้าไม่ได้นะครับแต่ก่อนตอนกลางคืนคือไม่สามารถเข้าได้นะครับแต่ว่าไม่รู้ตอนนี้เข้าได้ยัง พอดีผมก็ไม่ได้เข้าไม่ได้ผ่านมาทางนี้ตอนกลางคืนนานมากแล้วครับ เดี๋ยวถ่ายเลาะชายหาดไปให้เพื่อนๆดูนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงครับไม่เงียบหรือว่าคึกคืนครับ เดี๋ยวเจอกันข้างทางครับ ถ่ายไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็บรรยากาศ ริมชายหาดนะครับ แต่ก่อนนี้ตอนกลางเย็นตอนกลางคืนอย่างนี้ 4-5 ทุ่มมีรถจะเยอะมากเลยนะครับ รถจะเยอะแบบแน่นแบบ เดินแทบไม่ได้ครับสองแถวนี้ แถวนี้นี่สองแถววีวิ่ง24 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็เงียบๆครับ นี่ครับชายหาดก็ยังมีคนนั่งเล่นอยู่เยอะอยู่นะครับเพราะว่าเราสังเกตดูรถก็ยังจอดกันเยอะอยู่ แต่ก่อนมันรถมาจอดไม่ได้นะครับ แต่ทุกวันนี้ก็รถจอดได้นะครับประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับตอนนี้ เกือบเที่ยงคืนแล้วยังพอมีคนนั่งเล่นกันเยอะอยู่นะครับ นั่งห่างๆกันได้ครับเพราะพื้นที่มันกว้างมันโล่งครับ สามารถนั่งห่างๆอยู่ไกลๆกันได้ครับไม่จำเป็นต้องไปแออัดกันได้ครับ เดี๋ยวถ้าเข้า walking ได้เดี๋ยวผมจะขับเข้า walking ให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเพราะว่าผมก็ไม่ได้เข้านานแล้ว พอดีวันนี้มีโอกาสได้ขับรถผ่านมาทางนี้ก็เลยลองแวะเข้ามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูครับ เวลาเที่ยงคืนนะครับ แต่ก่อนเที่ยงคืนนี่คือ คนเยอะกว่ากลางวันนะครับตรงนี้ เที่ยงคืนนี้คนแบบเยอะมากเลยนะครับแต่ก่อน ไม่ว่ารถสองแถวไม่ว่าคนเดินไม่ว่าอะไรเต็มไปหมดครับ นี่ก็ขับชมพาชมบรรยากาศ เผื่อใคร ห่างหายพัทยาไปนาน คนที่อยู่พัทยาจะรู้นะครับ ว่าตอนกลางคืนแถว หน้าชายหาดพัทยานี่มันเป็นยังไง ว่าคนเยอะไหม ใครที่เป็นคนแบบที่อยู่พัทยานานๆจะรู้นะครับ ว่าถนนเส้นนี้ คือตอนกลางคืนรถจะเยอะกว่าตอนกลางวันนะครับ นี่ก็ไม่ได้มีสาระนะครับ แค่ผ่านมาก็ถ่ายถ่ายถ่ายให้เพื่อนๆดูครับ อัปเดตว่ามันเป็นยังไง แค่นั้นเองครับ ก็ถือว่ายังมีคนเดินกันบ้างอยู่นะครับ ถึงไม่เยอะมาก แต่ก็ยังพอมีเดิน ก็ยังพอมีเดินเล่นเดินอะไรกันอยู่นะครับ มันดีครับ ตอนนี้คือสามารถจอดรถฝั่ง ชายทะเลได้นะครับ สามารถจอดรถ ติดเขาให้จอดรถได้นะครับ แทบจะตลอดแนวชายทะเลเลยครับ ไม่รู้ว่าเข้าได้ไหมครับ ข้างหน้าก็คือ Walking Street นะครับ แต่ก่อนมันไม่สามารถเข้าได้อยู่แล้วครับ แต่ทุกวันนี้คือผับบาร์ก็ยังไม่ได้เปิดอะไรกันมากมายนะครับ ผมคิดว่าน่าจะยังเข้าได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูนะครับ นี่ก็คือ Walking Street นะครับ ถนนคนเดิน ที่ แต่ก่อนนี่โอ้โห <laughs> ตีสามตีสี่นี่ยังแบบตรงนี้นี่คือแค่เดือนนี้ก็ยังแบบ ไม่ต้องพูดถึงว่า จะรถเข้ามาครับ แค่เรือนผ่านนี่ก็ยังแบบแค่หลุดมือเนื้อหากันไม่เจอครับ ผมก็ไม่ได้เข้ามาตรงนี้จะเป็นปีแล้วนะครับ อันนี้ก็เลยมีโอกาสได้ผ่านมาก็เลย ลองถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ยังมีเปิดกันเล็กๆน้อยๆนะครับ เปิดโอเพ่นอยู่ข้างหน้า เล็กๆน้อยๆไม่ได้ มีอะไรมากครับ แต่ว่าแต่ก่อนไม่สามารถเอาเข้ามาได้อยู่แล้วครับ พวกรถ ไม่ต้องพูดถึงว่า จะเอารถเข้ามาได้ครับ แค่เดินเข้ามานี่ก็ยังลำบากนะครับ แต่ก่อน ตอนนี้สามารถขับรถเข้ามาได้ณเวลาเที่ยงคืน ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือ Walking Street นะครับ ถนนที่ เจริญที่สุดของเมืองพัทยาเลยนะครับ คือทำเลเงินทำเลทองนะครับ แต่ก่อน เริ่ม เพราะว่าทุกวันนี้ครับปิดใบนะครับ ทุกอย่างก็ยังเงียบสงบ ถ่ายไม่ดูครับเป็นที่ระลึกใครที่เคยมา Walking Street น่าจะรู้ดีว่า Walking Street สมัยก่อนมันเป็นยังไง สมัยนี้เป็นยังไง แทบจะเป็นที่จอดรถแล้วนะครับ ทุกวันนี้ ทุกวันนี้โอ้โห สุดยอดจริง ก็ ครั้งหนึ่งครับบันทึกไว้ สงสัย เป็นยังไงไม่รู้ครับ รู้สึกรถติด รถเยอะ สงสัยน่าจะกำลังปรับปรุงถนนกันอยู่นะครับ มันก็เลย ถนนค่อนข้างแคบนิดหนึ่งแล้วก็จอดรถกันครับ ก็อยากให้เห็นบรรยากาศช่วงนี้ ก็เลยลงเข้ามาเลยครับวันนี้พอดี เลยผ่านมาทางนี้พอดีช่วงดึกๆตอนกลางคืนก็เลยลองแวะมาถ่ายให้ดูครับ นี่นะเวลาเที่ยงคืนนะครับ ประมาณนี้ ถนน ปรับปรุงกันเยอะนะครับ ก็เลยค่อนข้างแคบนิดนึง กำลังปรับปรุงถนนหนทางกันนะครับตรงนี้ ดูบรรยากาศด้วยกันครับ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ผับกำลังปิดนะครับ เพราะว่าเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนนี้ คนกำลังเริ่มกลับกันไม่ได้เปิดอะไรนะ แค่แบบมานั่งอะไรชิลๆกันนะครับ ก็เลยอาจจะรถเยอะหน่อย เพราะว่าช่วงนี้กำลังออกกันครับ ร้านโรงอาหารเริ่มปิดกันครับ ก็เลยรถก็จะเยอะเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเริ่มออกกันครับ เริ่มกลับบ้านกันรถจะเยอะหน่อยครับ นี่ก็บรรยากาศ ก็ยังพอมีสีสันเล็กๆน้อยๆนะครับ ถึงไม่ได้มากมายแต่ก็ ยังพอมีบ้างนะครับ แต่มอเตอร์ไซค์เยอะมากเลย จะถ่ายให้สุดซอยแล้วกันนะครับ ไหนๆก็เข้ามาแล้ว ก็เริ่มปรับปรุงปรับท่อปรับอะไรกันแบบ รอเวลาเปิดพร้อมเปิดเลยนะครับ ไปให้สุดครับไหนๆก็มาแล้ว ลงเลยทีนี้ <laughs> ไม่น่าเชื่อ ว่าเที่ยงคืน ถนน Walking Street จะเป็นแบบนี้ กำลังปรับปรุงมันยังใหญ่หลงนะครับ ตรงนี้ก็ออกไปแหลมบาลีไฮนะครับ ออกไปแหลมบาลีไฮนะครับ อันนี้ น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถนนคนเดินที่ไม่เคยหลับไหล แต่ก่อนอย่าบังครับ แค่เดินเข้ามานี่ก็ หนักหนาสาหัสนะครับ ไม่ต้องคิดว่าจะเอารถเข้ามาได้แบบนี้ แค่คนเดินเข้ามาผ่านนี่ก็ก่อนจะสู่ซอยก็ลำบากมากแล้วครับ นี่ก็บรรยากาศ ยาวหน่อยนะครับ พอดีถ่ายมาเรื่อยๆ อยากให้เห็นแบบจริงๆเลยว่าไม่ได้ตัดต่อเลยว่าเป็นยังไง ตรงนี้ก็มานั่งพักผ่อนมานั่งเล่นนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นสวนสาธารณะ นั่งพักผ่อนไปเกาะล้าน เกาะล้านก็ไปได้นะครับ ตอนนี้ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่น่ามีอะไรมากมายนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ แล้วเจอกัน ยังมีโอกาสได้มาถ่ายให้ใหม่ครับ